พี่มาทำคลิปนี้กันค่ะ เขาเอาข้าวมานะคะ พี่แล้วเขาก็ตอกไข่ใส่3ฟองใส่แครอทใส่กุ้งแห้ง
อือฮึ
ใส่สาหร่ายงาขาว แล้วก็โรยด้วยผักหอมต้นหอม
ต้นหอม
ใส่เกลือนิดนึง แล้วเอาไปทอดในกระทะค่ะพี่
เหรอ
โรยงาขาวแล้วกลับด้วยนะพี่
กลายเป็นไข่อะไร
ไข่ข้าวพิซซ่าเหรอ
เหมือนพิซซ่าเนาะก็ตัดมาเหมือนพิซซ่า
มันก็เหมือนข้าวญี่ปุ่นก็เหมือนนะพี่
ใช่
ลองทำกันดูไหมคะ
มาครับไปทำกันดูครับ
ค่ะนี่นะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมีไข่ไก่สาหร่ายงานะคะ แล้วก็กุ้งแห้ง
แครอทซอยเต๋า
แครอทซอยเต๋าแล้วก็ต้นหอม
ต้นหอมงาขาว
งาขาว เกลือค่ะ
แค่เนี้ย
ค่ะพี่
เอ้า
ก่อนอื่นเลยค่ะ ตอกไข่ใส่ลงในข้าวเลยนะคะ
ครับ3 ฟอง
ตามเลยค่ะ ตอกไข่ใส่อย่างนี้
อืม
นี่
เหมือนอาหารญี่ปุ่นนะ
คล้ายๆพี่
เนาะเห็นก็
ก็มีส่วนคล้ายๆ
เหมือนก็ทำกันอยู่
ค่ะนี้แล้วก็ใส่แครอทลงไปเลยค่ะ
อ๋อ
ใส่แครอทนี่อันนี้
สาหร่าย
สาหร่าย งาขาว กุ้งแห้งนะคะ
ครับ
ก็ใส่ต้นหอมเลยค่ะ เทรวมไปเลยเนาะ
เทลงไปเลย
ใส่เกลือลงไป
ครับ
นิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะเค็มเพราะสาหร่ายก็ออกเค็มๆนะคะ
อืม ครับ
แล้วคนให้เข้ากันพี่เปิดไฟได้เลยค่ะ
เปิดไฟได้เลย
เปิด
อ๋อ สัก100
จะออกมาในรูปแบบไหนนะ
ก็เหมือนไข่ที่เราทำก่อนปะไข่พระอาทิตย์อะไร <laughs> ที่มันมีข้าวแล้วไข่ใส่แต่เพียงแต่ว่ามันมีส่วนที่ปรุงอะ
ค่ะ
ส่วนอาหารนะใส่เยอะก็ดูน่าทานกว่า
คนเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ
ครับผมหล่อน้ำมันนิดๆนะ
ใช่ค่ะ
กลัวเดี๋ยวติดกระทะ
ใส่ได้เลยค่ะ
อืม สีสันสวยจัง อันนี้ไหม ปรับ มาเดี๋ยวพี่ปรับเอง ให้สวยเชียว
พอได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็โรยงาเพื่อพร้อมที่จะกลับไปอีกด้านหนึ่ง
ครับ
โรยงาไปก่อน
อืม ให้ทั่ว
ใช้งาขาวนะคะ
หน้าขาว เสร็จแล้วก็กลับด้านใช่ไหมครับ
พี่กลับเลยค่ะ พี่กลับค่ะ
ถูก
เฮ้ยกลับได้
สบาย
ไหม ปุ๊บมือ
เมื่อก่อนผมเรียนมา
กลับสักแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ
กลับสักแป๊บหนึ่งแล้วก็
ไม่ต้องนานมากให้มัน
ใช่
ค่อนข้างให้มันแห้งนิดนึงมันจะเหมือนพิซซ่าแห้งๆ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Win Win Channel กันเยอะๆเลยนะครับ
ค่ะ
อ่ะได้แล้วเนาะ
ค่ะอบแป๊บหนึ่ง
โอเค แห้งแห้งพอดีเราจะแห้งๆอย่างนี้แหละผมตักมาใส่จานดีกว่าค่อยตัดปิดไฟเลยนะ
ค่ะ ค่ะนี่นะคะเราก็จะต้องเอาข้างล่างขึ้นข้างบนปุ๊บนี
เนี่ย่
เฮ้ยพี่สวยอะ
ข้าว
มันมีกุ้งด้วยอะ
ใช่มันฟุกปะ
ปุ๊บ <laughs> แล้วก็ตัดเหมือนพิซซ่าไปเลยนะคะ
ใช่ครับ
แบบนี้
โอ้สวยงาม
สวยแบบฟุกๆอะพี่
เรียกว่าฝีมือได้ไหม <laughs>
<laughs> นี่
ครับ
แต่คำใหญ่อย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
ไม่ไหวมั้ง
ขาดไหมคะ
เอาออกมาชิ้นหนึ่งแล้วก็มาตัดแบ่งกันก่อนเราแค่ชิม นี่
เชียร์
Cheers
หอมสาหร่าย
หอมสาหร่ายหอมกุ้งแห้ง หลุดปาก
กุ้งแห้งสาหร่ายงาใช้ได้ค่ะ
มันไม่แห้งนะมันจะนุ่มๆข้างในแต่มันไม่แฉะอร่อยครับลองไปทำดู
ค่ะคลิปนี้เราสำเร็จนะคะแล้วก็สวยด้วย
ครับผม ครับ
ลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ